สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Flawless Rides วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับหนึ่งในรถตู้ที่ถือว่าเป็นตำนานของวงการขนส่งทั้งในไทยและต่างประเทศ รถที่ไม่ว่าจะใช้ในเชิงพาณิชย์หรือเพื่อการเดินทางส่วนตัวก็ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง และตอนนี้มันได้กลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ Toyota Hiace ปี 2026 รุ่นนี้มาพร้อมการปรับปรุงครั้งใหญ่ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีภายในที่พร้อมจะยกระดับประสบการณ์การเดินทางให้เหนือกว่าเดิม เริ่มกันจากดีไซน์ภายนอก Toyota Hiace 2026 มาในโครงสร้างตัวถังใหม่แบบเซมิบอนเน็ตที่มีฝากระโปรงหน้าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเพื่อความปลอดภัยและการระบายความร้อนที่ดีขึ้น เส้นสายภายนอกได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อให้ดูทันสมัยและแข็งแกร่งกว่าเดิม ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ที่ดูสง่าและทรงพลัง ไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์ดีไซน์เรียวรับกับแนวฝากระโปรง ช่วยเพิ่มมิติให้รถดูสปอร์ตมากขึ้น กันชนหน้ามีช่องระบายอากาศขนาดใหญ่และไฟตัดหมอกดีไซน์ใหม่ที่เข้ากันได้อย่างลงตัว เมื่อมองจากด้านข้างตัวรถยังคงเอกลักษณ์ความยาวและสูงของ Hiace เอาไว้แต่มีเส้นสายตัวถังที่ลื่นไหลและมีความโค้งมนมากขึ้นทำให้ลู่ลมและประหยัดน้ำมันกว่าเดิม กระจกมองข้างขนาดใหญ่พร้อมไฟเลี้ยวเลดเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการเปลี่ยนเลน ประตูสไลด์ยังคงเป็นจุดเด่นโดยในรุ่นสูงสุดจะเป็นแบบสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองด้านเพื่อความสะดวกสบายสูงสุด ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มความหรูและสมดุลให้กับตัวรถ ส่วนด้านหลังไฟท้ายเปลี่ยนเป็นแบบฟูลเลดพร้อมดีไซน์แนวตั้งที่ดูสมัยใหม่มากขึ้น และยังมีสปอยเลอร์หลังคาที่ช่วยในเรื่องอากาศพลศาสตร์อีกด้วย เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในห้องโดยสารของ Toyota Hiace 2026 ความรู้สึกแรกที่ได้คือ กว้างโล่งและหรูขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ภายในถูกออกแบบให้เน้นความสะดวกสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร เบาะนั่งแต่ละตำแหน่งถูกออกแบบใหม่ให้มีความนุ่มและรองรับสรีระได้ดีขึ้น มีให้เลือกทั้งแบบ 9 ที่นั่ง 12 ที่นั่ง และ 14 ที่นั่งขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกใช้วัสดุภายในเป็นแบบหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง พร้อมตกแต่งด้วยลายไม้และโครเมียมเพิ่มความหรูหรา แผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ทั้งหมด ดูทันสมัยกว่าเดิมมากมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางในตัวหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่อ่านง่ายและมีข้อมูลครบถ้วน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียง โทรศัพท์และระบบช่วยขับขี่ต่างๆ ภายในยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซนสำหรับผู้ขับและผู้โดยสารด้านหลังทำให้ทุกที่นั่งได้รับความเย็นทั่วถึง สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง Toyota Hiace 2026 ได้เพิ่มความสะดวกสบายมากกว่าเดิมด้วยระบบปรับเอนได้ของเบาะ ระบบชาร์จไฟ USB ทุกแถวช่องเก็บของขนาดใหญ่ และระบบแสงไฟภายในแบบ Ambient Light ที่สามารถปรับระดับได้ช่วยสร้างบรรยากาศผ่อนคลายระหว่างการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้คุณภาพเสียงคมชัดและสมจริง เหมาะกับทั้งการเดินทางระยะไกลและการใช้งานในรูปแบบรถ VIP ในด้านสมรรถนะ Toyota Hiace 2026 มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.8 ลิตรเทอร์โบแปรผันที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 177 แรงม้าแรงบิดมหาศาลกว่า 420 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและตอบสนองได้ดี ทั้งในเมืองและทางไกลเครื่องยนต์ใหม่นี้ถูกพัฒนาให้มีเสียงเงียบและประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิม มีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ 13-14 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีเยี่ยมสำหรับรถตู้ขนาดใหญ่แบบนี้ สำหรับระบบช่วงล่างโตโยต้าปรับจูนใหม่เพื่อให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความมั่นคงในการขับขี่ ด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบ leaf spring ที่แข็งแรงและทนทาน เหมาะสำหรับทั้งการขนผู้โดยสารและการบรรทุกสัมภาระหนัก ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าช่วยให้การควบคุมเป็นเรื่องง่าย แม้จะมีขนาดใหญ่แต่ก็เลี้ยวได้เบาและมั่นใจ ด้านความปลอดภัย Toyota Hiace 2026 มาพร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดมีทั้งระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับจุดอับสายตา และระบบช่วยเตือนเมื่อมีรถวิ่งตัดหลังเวลาถอยหลัง กล้องมองรอบคัน 360 องศา และเซ็นเซอร์รอบคันทั้งหมด 12 จุดเพื่อช่วยให้จอดได้ง่าย และปลอดภัยยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน 9 จุด เสริมความมั่นใจให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ในเรื่องขององค์การขับขี่จริง Toyota Hiace 2026 ให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากรุ่นเก่าอย่างชัดเจน พวงมาลัยตอบสนองไวขึ้นการเข้าโค้งมั่นคงขึ้น และแรงสั่นสะเทือนลดลงอย่างมากเมื่อวิ่งบนถนนขรุขระ ห้องโดยสารเงียบกว่าเดิมเพราะมีการเพิ่มฉนวนกันเสียงรอบคัน แม้จะเป็นรถขนาดใหญ่แต่การขับในเมืองก็ทำได้ไม่ยาก ระบบเบรกมีการตอบสนองที่ดีและมั่นใจเมื่อหยุดรถอย่างกระทันหัน ในส่วนของเทคโนโลยีและความสะดวก Toyota Hiace 2026 มาพร้อมระบบสตาร์ทรถด้วยปุ่ม Push Start กุญแจ Smart Entry ระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติจอแสดงผลการขับขี่แบบ TFT สีสันสวยงาม และระบบกล้องบันทึกหน้ารถที่ติดตั้งมาให้จากโรงงาน รถยังรองรับการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันของ Toyota ที่ช่วยตรวจสอบสถานะต่างๆ ของรถเช่นระดับน้ำมันระยะทางที่ขับและการนัดหมายเข้าศูนย์บริการได้โดย